สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ตั๊กก็จะมารีวิวนะคะ เสื้อชูชีพนะคะ ที่แม่ตั๊กสั่งซื้อมาจาก Shopee อะไรสนตกใจอะไรตกใจหมา หมาเบานี่อยากลงเล่นน้ำด้วยนะคะ
นี่นะคะชุดพร้อมค่ะคนพร้อมค่ะ แต่ว่าน้ำไม่พร้อมนะคะ
น้ำยังไม่พร้อม แม่ตั๊กก็จะมารีวิวว่ามันช่วยพยุงตัวได้ดีหรือเปล่านะคะ
แต่อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
ตัวนี้ แม่ตั๊กซื้อมาจาก Shopee นะคะ เป็นเสื้อชูชีพมาตรฐานกรมเจ้าท่านะคะ ก็จะมีลูกหวีดเขาไม่ใช่เรียกลูกหวีดเขาเรียกนกหวีดนะคะ
เอา
ให้เด็กๆเป่าขอความช่วยเหลือด้วย อ่ะเงียบก่อนเงียบก่อนแม่รีวิวไม่ได้ยินเลยไหนน้องสนมาเอามาให้ดูหน่อยเอามาให้ดูหน่อยเร็วๆใกล้ๆเร็ว
ชน
ของน้องต้นสนนะคะ4 ขวบเป็นไซส์ SS นะคะแม่ตั๊กซื้อมาในราคา199 บาทค่ะ ตัวนี้ของต้นสนนะคะเขาก็จะมีลูกหวีดให้ด้วย นกหวีดให้ด้วย สน อย่าเอาน้ำใส่นกหวีดสิเนาะ สนุกมาก ตอนนี้รอน้ำในสระว่ายน้ำเล็กๆของเราเต็มนะคะ น้ำค่อยๆไหลยังไม่เต็ม ส่วนของชินบีนะคะไซส์ M เด็กป.4 นะคะ10 ขวบไหนบีมาดูใกล้ๆสิ อ่ะมา อ่ะตัวนี้นะคะยื่นขึ้นหน่อยลูก ใส่ถูกป่ะเนี่ย
จูโก
อ่ะไซส์ M ชินบีหนักเท่าไหร่นะ
ตัก29
หนัก 29 นะคะแม่ตั๊กเลือกเป็นไซส์ M อันนี้แม่ตั๊กซื้อมา320ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าถ้าน้ำเต็มสระแล้ว
เย้
โอ้โหดีใจได้เล่นน้ำ ถ้าน้ำเต็มสระแล้วนะคะ มันจะช่วยพยุงตัวได้ดีหรือเปล่าอันนี้แม่ตั๊กซื้อมาทำไมนะคะแม่ตั๊กซื้อมาเพราะว่าแม่ตั๊กเนี่ยจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลนะคะ เที่ยวก่อนเนี่ยเราไปเล่นน้ำทะเลแล้วน้องสนเนี่ยแอบวิ่งลงน้ำลึกนะคะ โดยที่พ่อดูไม่ทันแม่ตั๊กก็เลยซื้อมาให้เด็กๆใส่ไว้เลย เผื่อว่าดูแลไม่ทันนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้คุณแม่ๆเนี่ย พิจารณาดูนะคะว่ายี่ห้อไหนดีหรือไม่ดีแล้วก็ชูชีพเป็นสิ่งจำเป็นหรือเปล่านะคะ เวลาไปเที่ยวทะเลเนาะแล้วก็แม่ตั๊กอยากเอามาให้เด็กๆหัดดำน้ำด้วยนะคะ เวลาดำน้ำพาไปดำน้ำเนี่ยเขาจะได้ไม่กลัวนะ เที่ยวก่อนเนี่ย เสียเงินนะคะ ซื้อทัวร์ดำน้ำดูปะการังก็ต้นสนก็อม snorkel ไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ได้ดำส่วนชินบีเห็นอะไรไหมไปดำน้ำ
เห็นปะการัง
ชินบีดำได้นะคะ เพิ่งจะดำครั้งแรกก็สามารถดำได้เลย แต่ว่าชินบีก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ระวังบาวนี่กระโดดลงนะบี ชินบีว่ายน้ำไม่เป็น แต่ก็สามารถดำน้ำได้นะคะ อมแค่เราอม snorkel ได้เราก็จะสามารถดำดูปะการังได้ เพราะเขาจะมี staff ดูช่วยดูตลอดเวลานะคะ แม่ตาก็เลยจะพาเด็กๆไปอีกนะ คราวนี้จะ ให้หัดอม snorkel แล้วก็ให้หัดดำน้ำที่บ้านเลย
ว่าข้างใดว่าเดินข้างใด
อะไรนะลูก
ว่ามันข้างใด
อันนี้เขาเรียกว่านกหวีด หมา
ไปเบข้างใน
อะไรนะ
มันข้างในกับ
ข้างในมันจะมีตรงนี้
ซับปู
ข้างในมันจะมีลูกไงลูก
ข้างใน
แล้วไม่ถ้ามันหลุดล่ะ
มันไม่หลุดหรอก เป่าดูซิ เป่าดูซิ ขอความช่วยเหลือสิมีเหตุฉุกเฉิน
ของส่วนมันมีน้ำเด้งออกมา
ก็น้องสนเอาน้ำใส่ เดี๋ยวรอน้ำเต็ม เดี๋ยวแม่ตั๊กถ่ายคลิปอีกทีนะคะ ว่าเด็กๆพยุงตัวในน้ำได้ดีหรือเปล่านะอ๋ออู้ชินบีระวังจู่จอด้วยลูก
ว่าจะใส่น้ำร้อนเลย
ระวังจอด้วย
แล้วก็ข้างเอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่สระสิ อย่าเอาน้ำออกมานอกสระสินี่เห็นไหม
ว่าข้างในก็เป็นใส่น้ำ
ครับเดี๋ยวรอน้ำเต็มนะคะ
ว้า
ตอนนี้น้ำก็เริ่มเต็มสระแล้วนะคะ คุณแม่ๆนี่ซินบีลอยขึ้นมาเลยนะคะ แสดงว่าชูชีพนี้ก็ช่วยพยุงตัวได้ดีอยู่ในต้นสนลองสิ
เอาสิ
ต้นสนลองนอนดูสินอน อันนอนลงไป
นอนเลย
<laughs> ไม่กล้านะคะไม่กล้าซินบีลองนอนสิจะดูว่ามันพยุงตัวได้ไหม
นอนเลย
ได้ดี สนลงซูซิว่ายน้ำซิว่ายเป็นเปล่าปากสั่นแล้วพอยังมืดแล้วเนี่ย
จะ
มืดแล้วนะพอยัง
เจอไม่พอ
ก็ใช้ได้ดีอยู่นะคะ คุณแม่ๆก็ ถ้าใครสนใจ เสื้อชูชีพก็ไปหาซื้อได้ใน Shopee ยี่ห้อราคามาตรฐานลองเลือกดูนะคะ ส่วนแม่ตั๊กเนี่ยเลือกของมาตรฐานกรมเจ้าท่าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บายบาย
ยสนไม่ยอมบ๊ายบายสนกลัวไม่ได้เล่นน้ำ
มาถ่ายรูปให้หนูหน่อย
หายเยอะแล้ว